ทุกคน ແບບຕອນເມື່ອກີ້ແບບເຈີດິດມອນຂຶ້ນທັອບບອດ ແຕ່ແບບລືມອັດຄລິບເອົາ ຫາອັดຄລິບເມື່ອກີ້. ເຮີ້ຍ ເສື້ອໄອ້ສຸດແມ່ນບໍ່ວະ? ທຸກຄົນແມ່ນບໍ່? ດຽວຂໍປິດເມືອສະໂຄບກ່ອນ. ເຫັນບາວັນຫຼິ້ນໃນບ້ານເນີ້ຍ ໂຄດຄັກເລີຍ. ເຮີ້ຍ ມາແລ້ວ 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 ຈັງຫວະນີ້ ໂຜມາ ບໍ່ໂຜວະ. ໂຫ ຍິງບໍ່ຖືກເລີຍ. ໂດດລົງໄປລະ ໂດດລົงໄປລະ. ຂ້ອຍວ່າຕ້ອງແມ່ນດິດມອນແນ່ເລີຍ. ຫົວເມັດໜຶ່ງ ຕາຍ. ສະເຕັບນີ້ທຸກຄົນກໍສາມາດເອົາໄປໃຊ້ເນາະ ຄືແບບຈັ່ງໃດວະ ຄືເຮົາແບບພະຍາຍາມເລັງເປົ້າອັນໄວ້ຢູ່ຫົວ ແລ້ວເຮົາເປີດສະໂຄບໄປຊື່. ສະກາສວຍ. ເຮີ້ຍ ຂ້າງບ້ານເຮົາ ຂ້າງບ້ານເຮົາ. ເຮີ້ຍ ວາບ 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 ດິດມອນເລີຍ. ເອົາ ບໍ່ແມ່ນ. ຫົວເມັດໜຶ່ງ ຫົວເມັດໜຶ່ງ. ໃຜວະ ໃຜວະ ຈຸກໄວກັນນະ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຖືກເລີຍ. ເຮີ້ຍ ດິດມອນ ເຮີ້ຍ ດິດມອນ ດິດມອນ. <laughs> ທຸກຄົນເບິ່ງນີ້ ສຸບເຈີດິດມອນເກມທີສອງ. ໂຫ ແບບໂຊກຊະຕາລິຂິດມາໃຫ້ເຈີກັນຕະຫຼອດ. ດຽວຂໍຫາໂຕແປັບໜຶ່ງ. ຢູ່ໃສວະ? ທາງໜ້າແມ່ນບໍ່ວະ? ເອົ້າ ວາບເສີຍ ງົງນະ. ຕານີ້ແບບຂໍໃຫ້ໄດ້ຍິງກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງນະ. ເຮົາຈະພະຍາຍາມແບບຢູ່ຈົນຮອດແບບທ້າຍເກມບໍ່ ເອີຍ ຂຶ້ນຊື່ລະ ທ້າຍເກມ ບໍ່ຊັ້ນກໍແບບໃຫ້ໄດ້ເຈີກັນ. ເມື່ອກີ້ຂຶ້ນຊື່ Headshot PS ຫຍັງສັກຢ່າງແຫຼະ. ເຮີ້ຍ ໂບເຄນບໍ່ວະ? ເມື່ອກີ້ໂບເຄນຫຍັງເມື່ອກີ້ ລືມເບິ່ງເວີຍ. ທຸກຄົນເບິ່ງທັນບໍ່? ວ່າເຈີໂບເຄນນຳ ທາງໜ້າເຮົາ ຈັງຫວະນີ້ ດາວໜຶ່ງ ດາວສອງ. ໂອ້ຍ ໝົດตี้. ໂຫ ສະໄນ ສະໄນ ໂອ້ໂຫ ເກືອບຕາຍ.
เฮ้ยขวามาขวามา เออ โบเคน เฮ้ยเจอโบเคนกับดินมอนตาเดียวกันเลย เยสโอ้เต้นหาไก่ ต้องดันละต้องดันละแบบปืนดังขนาดนี้ต้องดันละ เอ้าเป็นอย่างวะ เออแต่ว่านี่ดัน ปังหัวหนึ่ง ยัง แตก โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต โหเดซ่า โอ้โหหัว จับกันแท็กทีมว่ะแท็กทีมว่ะ โหโดนยัดข้างเลย จอนี่จังไหน หือตาย เฮ้ย แคนนั้นแคนบาวันแคนบาวัน ลูกแคนบาวัน เจอสามคนในเกมเดียวเลย เยส
มีเหรอ
เว้ย
อืม ลงมามีที่คอที่หนึ่ง
อุ้ยอุ้ย บายดีซ่องกูก็บอกว่าอยู่เดี๋ยวต้นเดี๋ยวจะท้ายเกม
เอาวะ เจ็ดเกือบเกือบเกือบ
กันเลย ก้มเลยก้มเรียนเลยชัดเลย
ยูหันยูหันยูหันเล็กเล็กเล็กยูหันยูหัน
มันเอล
ยูหันละ
โมเมน
ยูใส่สันคนยิงมึงนะ
มันเอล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 
ไม่แน่วะ
อยู่เรื่องอะไร
โอ้
โอ้ย
ทุกอย่าง เฮ้ย
เฮ้ย are you okay?
โอ้
พีเอสอายุ
ย
Are you okay?
เมื่อก่อน
เจอ are you okay? เออ are you okay เมื่อกี้
ค่อยเม็ดเดียวเดี๋ยว
นั่นแหละ are you okay เมื่อกี้ โอ้อัดโตตายอ่ะ
ตัวแท้
ยิง
ตัวแท้ตัวแท้
เอ็นให้ความมือโก้
เดี๋ยวไปหาได้ปืน
ตัวแท้สมอง
เออตัวแท้
เจอเกมมันก็ไปดื้อเอา
ยิงหัวเจ้าเม็ดเดียวเดี๋ยวเมื่อกี้ สุดสุดให้มันสุด are you okay ใส่เลย มาบันมูจักหมอนี่
โมเมนโมเมนโมเมน
โอ้ยเออ จะแบบเสียดายขึ้นสังหารเลย ปืนนั้นยิงโคตรยากเลย
อายุเคคุณจะตายแล้วยังอ่ะ
ไปนอนไหม
ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวคน
ยิงยาย
เดี๋ยว
นักเลงกันนะ
เดี๋ยววะเดี๋ยวข้างขวา
ระเบิดสุดระเบิดสุด
เหี้ย
เออมันโดนลงมามันโดนลงมา ออกหักเลย
ไอ้โก้ยิงบ่ออกเสียงว่ะ
กูอาโตเลยไป
สวยสวย
ไอ้ โก้คือยิงบ่ออกเสียงโก้
โปโปโป
เย็ด
เอาตายแล้วเหรอ
เอ้าตายคาเลยลอยเลย
ตายแล้วเกิน รถถังวิ่ง
รถถังรถถัง
โคตรเอีย
โอ้โหโคตรปั่น
บอกคันรถจี๊ปให้หา หารถจี๊ป
เออจริงเออ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know.
เด้คนทางหลังคน
ฮะ ลงลงลง ผมสั่นว่าเจอคนจากวานี้
ทางหลังอะทางหลัง ทางหลัง ทางหลังมึงเออทางหน้าแหละได้หมดเลย
ว่าไหนวะ
ซ้ายมือกลางหิน
เทิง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  เฮ้ย เจอเราจริง
สองทางว่ะเลขหลังเลขหลังวังหลังหลัง
ตาย
หลังมือ หน้าแม่นะหลังมือ
เฮ้ยยิงอันเนี้ย
เออ
อันยิงบอลค่อยเดี๋ยว
โอ้โหยิงกู ไม่รอดเลย
ดาวดาวดาว ไม่ใช่
โอ้ย
เออ
ไม่ยิง
เฮ้ยกูบักเฮ้ย
เวิร์ดเวิร์ด
ไป
เรายิงบักหนึ่งซ้ายมือ
เหลือสองเหลือสองเฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตั้งที่หนึ่งละตั้งที่หนึ่งละ
โอ้โหเบาบอลเลยวะ
ไม่ใช่ปะ
นี่ที่หนึ่งได้ไงครับมาเลย
ขี่รถชิว
<laughs> คิดว่าชิว
ที่หนึ่งเฉย
ๆที่หนึ่งได้ไง
ๆหัวปิวได้ไง
ค่านั้นยิงผัก ค่านั้นยิงผักแตกโคตรแกนเลยจริง
เฮ้ยแต่
ชิวๆไปชิวๆไป
โหยิงไม่ถึงเลย
ปาโกโซปาโกโซ
ง่ายๆตายช็อตเอง
เจอโอเคก็ได้ที่หนึ่งนะ
ให้
เอ้าชนะแล้วเหรอ
เองก็หัวมันเกม
แบบเพื่อนชิวๆเจอ RUOK ได้ไง
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงินออโต้ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop